มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทนายดังลั่นหลักฐานใหม่ อันไหนจริงอันไหนเท็จ แถมฝากประโยคเด็ดถึงปอและแซน นายรณรงค์แก้วเพชรทนายความชื่อดังเปิดใจผ่านทางรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางช่อง 8 นะคะ ถึงหลักฐานใหม่อันไหนจริงอันไหนเท็จ ระบุว่า ผมว่าแซนกับปอควรไปถือศีลที่ชายแดนต่อดีและไม่ต้องมาแถลงโต้หรอก ที่บอกว่าเขาอยากจะพูดข้อเท็จจริงในฝั่งของเขา ข้อเท็จจริงกับข้อจริงอะนะ อันไหนเท็จอันไหนจริง ประเด็น 10 วินี่ผมก็เพิ่งจะรู้ และถ้ามัน 10 ขนาดที่คุณสามารถจับได้ โอ้โห มันมีคำถามตามมาอีกมากมาย แต่ตอนตำรวจจำลองเหตุการณ์ทำไมผมไม่รู้ว่ามันมี 10 วิอยู่ด้วย ในฐานะทนายความนะ แล้วมานั่งแถลงกันอยู่แบบนี้นะ ถ้าเรารู้ว่าข้อมูลตรงนี้มันขัดกับที่เคยให้การในชั้นพนักงานสอบสวนหรือชั้นศาล ถ้ามันไม่ตรงกันมันก็มีโอกาสถูกดำเนินคดีได้ แสดงว่าให้การเอาไว้แล้วว่ามันมีหลัก 10 วิ แต่คำถามก็คือตอนที่เขาจำลองเหตุการณ์กันตั้งหลายรอบ ทำไมตำรวจไม่บอกว่ามันมีหลัก 10 วิด้วย หรือเขามองว่าหลัก 10 วิจะทำให้มันมีปัญหาถ้าหากมีการฟ้องร้องกันไปหรือเปล่า ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ